เรียบวัน
เอาไหม ยกที่สองชก
เอาละครับ เอกสินเด้าเข้าไปหาเด้าเด้าเหมือนเดิมครับช่วงนี้ยังไม่เข้าวงในกรกฎยับขวายับซ้ายเอ็นนี่ยับขวายับซ้ายเอ็นนี่ยับขวายับซ้ายเอ็นนี่เอ็นนี่เอ็นนี่ว่าไงเอ็นนี่ยับคนเอ็นนี่เกาะเกาะเลี่ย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 
แยกแยก แยกแยก แยก
เอาแม่มาบอกได้แม่ห่วย
เป็นนะครับ
ผิดกติกาเหรอครับ
เขากัดหูป่ะครับ
บอกครับใส่น้ำศอกน้ำข้อน้ำหูเลยครับเพราะฉะนั้นครับเรียกพอ
เลียพ่อแม่เจ้าไปเลียเพิ่นเฮ็ดหยัง
เอาผ้าเลี้ยรถกันเลี้ยรถแล้ว
ไง
เออ
ลูกเจ้าพิธีการนะครับ
พิจารณายังอีกเว้ย
ใส่น้ำศอกน้ำข้อพองเลี้ยคู่มวยครับ
เรียกคู่มวยจิ๋วหันน่ะครับพิจารณานี่
พิษยังแห้งครับ
โอ้ยก็มาจากตบบังหูแทนนี่แม่ขนาดชกครั้งแรกนะเนี่ย
ด่าเลย หายเลย
ยกแรกก็เลยไม่ใส่น้ำดอกน้ำข้อเขายังไงมันผิดกติกาคู่มวยเป็นพวกเนี้ยเห็นป่ะเขาห้ามไว้กอดแบบนี้ไว้
บอก ลูกนะ
เออ พอแห้งก็ลูกมันเนี่ย
อย่าลูกเข็นได้บอก
ยกที่สามชก
เอาละครับยกที่สามเริ่มขึ้นเอ็นนี่เดินหน้าก็หาเอ็นนี่จะตบหรือไม่ตบเอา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 เอาเอาอีหามันก็ว่าตบ
ตบนะ
ตบไม่ลงหน้าเนียนเนียน
โอ้ยบ้าโฆษณาเอ้ย
ยกที่สี่ชก
เอาครับยกที่สี่เริ่มขึ้นกรกฎเดินหน้าเข้าหากรกฎต่อยซ้ายต่อยขวากรกฎต่อยซ้ายขวาเอ็ดไงเอ็นนี่กอดกำหำกำหำวะ
ตาย
กับเบิ้งกันเนาะ
เป็นยังอีกครับ
ผิดกติกาแล้วครับ
พิษแบบไหนครับ
กำห
ว่าไง
เออ
ลูกใต้เจ้าพิษที่ไก่แล้วครับ
มันแมนนี่เดียวเลยนี่
มากำหามคู่มวยจนจุกคุณดูครับเนี่ย
เอา มาพิจารณาดูเถอะนี่แม่ มึงดูฮะนะ คู่มวยจะมาจุกในประกำหำเขาอย่างเนี่ย
มันก็จะกำเนาะ
กำไม่ลีเนี่ย
กำไม่ลีแล้ว
เมื่อนายเฉดเมื่อไหร่กำ
เมื่อนี่
เมื่อเนี่ย
จ้า
แม่นบ่
ที่สิบอกลูกไหม
แมนยูเป็นผู้บูด
น้ำว่า
เป็นยัง
กระจับลุกครับ
โอ้กระจับลุกขอเวลาหน่อย
มัดกระจับไม่ก่อนครับ
เออ พลทหารไปหุบเบิ้งของเขาจะไหนเนี่ยผู้ใต้คือกันของถูกก็มีของเขาก็มีหนีหนีจะบังกู
แน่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 ให้ไม่รู้ว่าหาไหนเจ้าขึ้นเก้าอี้เห็นหยังเอา
เอาเงี้ยก่อน
เก้าอี้เห็นหยัง
เอาผู้ได้มาเอาเก้าอี้ไม่กูยืน
แนวใดดอกเนาะ
นี่นี่นี่ผมจะไปเก็บมา
เอายกที่ห้าชก
เอายกที่ห้ายกตัดสินกรกฎเดินหน้าก็หาต่อยซ้ายต่อยขวากรกฎต่อยขวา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 เอ็นนี่จะตกเวทีไม่ตกครับ เอ็นนี่เดินหน้าก็หากรกฎต่อยขวาต่อยซ้ายเอ็นนี่ล้มลง
นับนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ตาย ผิดโต เอาครับมรกตต่อยขวาหลุยเอ็นนี่กอดเอ็นนี่กอดเหมือนจะป้อมป้อมลง
เออ
เอ็นนี่ทำไงเอ็นนี่ทุบ
เอาญาติโยมญาติโยม
ทุบ
ญาติโยมแยก
โอ้ยจะมานั่งแย่เขา
แยกออกพูด
กูบอกให้แยก
โอ้ตายแล้วพลาดแล้ว
โอ้ยปานหมาเส้นกันนะ หมาข้าโค้งตัว
อ่ามเงย
เป็นบ้าครับเนาะ
โอ้อะไร
เอาเอาเป็นหยังครับ
ไม่ยังมัน
เจ้าเป็นหยัง
ผมฝึกครับผมผมฝึก
เป็นหยังคือบ่ฝึก
เอาเพียงก็ว่าฝึก
เอาไง
ฮะ
รูปเดียวมันฝึกมวยได้ไหม
ไม่เพียงสิฝึกก็ได้
มันฝึกยังไงมันมันหยุ่มเบะเบะเบะ
อ่าไม่ไหนนี่
ฝึกไม่ได้ผมฝึกเปล่าผมฝึก
ทุเรศ
บ่ฝึกบ่ได้เงินมาจำชาวบ้านน่ะไม่เชื่อกันก่อนบ่แล้วบ่แล้วบ่แล้วแบบนี้บ่ได้นี่เนี่ย
ขึ้นมาก่อน
ปรับเลยปรับเลยปรับเลยห้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวสอบปรับสอบปรับ
เพียงบ่ปรับ
ฝึกกับผมแทนกันได้ครับ
ฝึกกับเจ้าแห้ง
ครับ
มีกติกาบ่ฝึกกับเจ้า
ฝึกกับผมไม่มีกติกาครับกอดได้เลี่ยได้ครับ เลี่ย มักเลี่ยมองไหนมาเลี่ยเลยครับ
อย่าบอกเนี่ยเถิดเบิ่งจิตตะหลืนข้อนี่
น้ำว่าจะเสียสนาม
ผมนี่ฝึกมวยไทยให้เลยครับป้า
เนี่ยมวยไทยเข้มแข็งแข็งแรงเอา
เอาฝึกกับคู่ไง
เอาแล้วครับผู้สอนในการเอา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 มึงเห็นมูกูมึงเห็นมูกู้
โอ ยเอาเลย
อ๋ออ๋อ
เอา ลายลายอย่าอย่ามวยมูอย่ามวยมูอย่ามวยมูพลทหารพลทหารยึดกติกาในพลทหารขอร้องขอร้องพลทหารขอร้องพลทหาร
โอ้ย
ตายข้าคู่เลย
มันบ่แม่นวิชามวยได้แบบนั้นไหม
พูดเจ๊งขนาดไหมจุดติดละลายเอาได้ไหม
เดี๋ยวจะสั่ง
เป็นไงครับผู้
โอ้ยจังไหนกับบ่บุ่มนี่ เอา
ไม่ซ้ำ
มึงมาตีกูก่อนแม่มึงนะ
มันเป็นหัวมันเป็นไห้เอา
กูเป็นหมาเลยเนี่ย ลูกตีให้ตีทานมึง
เขาบ่หูจักเขาบ่หูจักวิชามวย
มึงหลอดกูบอกแม่กู
เขาก็ได้กันมีแม่
บอกยากแม่ทำไมโคตรพองเลย
ว้าย ก้าวลาไปสร้างสนิเมนี่คือการไม่ต้องเข้าบ้านกลับไปกรมทหารเลยลาบเป็ดตากไก่ไม่ต้องกิน
พอเห็นมาถึงนะ
เฮ็ดยังมาถึงน่ะ
มันแม่แนวของชาย